ทองคำมาถวายเยอะแยะใช่ไหม คือไหนๆพูดแล้ววันนี้เป็นฉบับพิเศษก็ลองจะพูดในช่วงเย็นดู ท่านผู้ชมที่รับชมรายการธรรมะสัญจรอาจารย์ก็ลองฟังดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ คือนักมายากลเนี่ย <coughs> แม้แต่ดารานักแสดงเนี่ยตกนรกหมดเลย อันนี้พุทธเจ้าบัญญัติไว้นะฮะ ตกนรกหนึ่งในขุมของอเวจีก็คือปหาสะปหาสะในพระไตรปิฎกในใน Google ก็มีไปเปิดดูได้ เป็นนรกของ ดารา นักร้องนักแสดง ทุกอย่างตกนรกทำไมตกนรกก็เพราะว่า ไปแสดง ไปทำสมมติให้ดู แม้จะไม่ใช่เรื่องจริงคำว่านักแสดงคือการแสดงสมมุติแม้แต่นักมายากลก็สมมุติ จริงอยู่เป็นธุรกิจที่ถูกต้อง นักร้องก็เป็นอาชีพที่ถูกต้อง นักมายากลก็เป็นอาชีพที่ถูกต้อง ยิ่งนักแสดงแล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ปรารถนาของคนทั่วไปใครก็อยากมีชื่อเสียงอยากได้เงินทอง อยากได้เงินทองอยากได้ชื่อเสียงอยากได้ทรัพย์สมบัติต่างๆเป็นที่มาของลาภ เป็นที่มาของทรัพย์สมบัติ หนทางลัดที่เร็วที่สุดและรวยที่สุดแต่ในทางกลับกันในหลักถ้าพูดในแง่ของหลักพุทธศาสนา เป็นอาชีพที่ตกนรกไวที่สุดเลย
อืม
เป็นอาชีพที่ตกนรกไวที่สุดเลยเมื่อเธอตายลง
ไวกว่าฆ่าปลาฆ่า
ไวมาก
ฆ่าไก่
ไวกว่า
โอ้
เขาจะตกนรกทั้งเป็นโดยยังมีชีวิตอยู่ด้วย
ทำไมถึงผิดนะคะ
ทำไมถึงผิด <coughs> อาจารย์จะสมมตินะพระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกใน ตารัตบุตรสูตรตารัตบุตรสูตรชื่อของนักแสดงในยุคสมัยพุทธกาล ตารัตบุตรสูตรเนี่ย เป็นเจ้าของวงดนตรี เวลามีงานบวช งานพระป่า งานกฐินในยุคนั้นเนี่ยสมัยพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะนี่พูดถึงเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีนะ คนในยุคนั้นก็จะไปจ้างนาย ตารัตบุตรไปแสดง จ้างวงดนตรีพูดง่ายๆเหมือนในยุคปัจจุบันเนี่ยคือ มาแสดง ร้องเต้นร้องเต้นรำกินไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารเลี้ยงของมึนเมายุคนั้นเนี่ยไม่อาจจะเป็นเครื่องมึนเมาเป็นไหเป็นเป็นเป็นโถ เป็นเรียกอุน้ำอุน้ำน้ำจันน้ำมันมึนเมา ผสม ที่ทำให้เกิดมึนเมาแอลกอฮอล์ในยุคนั้นที่หมักดองเป็นยีสต์ขึ้นมา
ทำให้ขาดสติ
ทำให้ขาดสติ เป็นที่บาปละถูกไหมพระเจ้าบัญญัติศีลข้อที่ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌปมาดัฏฐานาผิดศีลข้อที่ห้าแล้วนะ
ค่ะ
เอาแค่เริ่มแล้วนะ ไปจ้างนักร้องเต้นตะขโยงโคงวังมีดนตรีแห่แห่ร้องเพลงนุ่งสั้นนุ่งโป๊นุ่งเปื่อยนุ่ง นุ่งนุ่งอุจจาระเปิดหน้าเปิดหลังเปิดก้นโชว์ในของสงวน โชว์ในสิ่งที่ไม่ควรนั่นคืองานอะไรงานบวช งานที่เป็นการกุศล พุทธเจ้าบอกตกนรกทั้งผู้บวชตกนรกทั้งผู้จ้าง ตกนรกทั้งผู้รับจ้างตกนรกทั้งหมดเลย เพราะอะไร งานร้องเล่นนำทำเพลงแทนที่จะสำรวมอินทรีย์ เอางานเหล่านี้มาแสดงให้คนในงานรื่นเริงกินเหล้าไม่พอใช่ไหม เต้น เต้นโป๊เต้นเปื่อยรวมทั้งนักแสดงหรือหางเครื่องแดนเซอร์เปิดหน้าเปิดหลังปกติจิตมนุษย์เนี่ยมีกิเลสอยู่แล้วใช่ไหม พระองค์บอกอุปมาเหมือนเธอเอาน้ำมันไปราดกองไฟให้ลุกโพลงขึ้น กระตุ้นอารมณ์ให้เธอให้ กระตุ้นให้เธอลุกโพลงขึ้นสุดท้ายก็ไหมเมาไหมทะเลาะไหมตีกันไหมฆ่ากันไหมยิงกันไหม ฆ่ากันไหมในงานต่างๆยิ่งในยุคปัจจุบันเป็นงานงานเลี้ยงต่างๆถ้ามีเหล้าแล้วไม่ต้องพูดถึงเลยที่งานบวชถ้ามีเหล้าด้วย ไม่ได้บุญเลย นี่แค่แค่นักร้องนักแสดงนะเต้นตะกยงโคงวังร้องทำทำเพลงแล้วเอานักแสดงอะไรพูดอย่างเงี้ยนักแสดงนะ นักแสดงไปแสดงภาพจูบกันกอดกันนอนโป๊เปลือยแสดงอีโรติก ภาพสวีทถอดเสื้อทำนู่นทำนี่ให้เห็นกันหรือ ยิ่งโกรธทะเลาะเบาะแว้งกัน เผากระท่อมระเบิดกองฟางยิ่งยิงกันฆ่าตายกัน แสดงการปล้นฆ่าชิงปล้นแค่เป็นการสมมตินักแสดง ไปแสดงตัวอย่างให้คนเห็น
ที่นำ
ชี้นำ ให้เขารู้วิธีการทำบาป
อ๋อ
หนึ่งรู้วิธีการทำบาป สอง เด็กยุคใหม่ที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ในยุคนั้นที่เห็นเขาก็เลียนแบบเอาอย่าง สิ่งที่ไม่ยังไม่สมควรเวลาจะทำงานต่างๆก็กลายเป็นงานบาปขึ้นมาเลยพุทธเจ้าหันไปถามตาลบุตรเธอยังคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่เธอทำ เธอจะได้บุญอีกหรือ พุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ นี่ไงนรกจึงบัญญัตินรกขุมนี้ว่าปหาสะหรือปหาด เป็นหนึ่งในขุมเล็กๆอยู่ในอเวจีนรก ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะเกิดมาได้เลยเป็นหนทางเดียวที่รัดที่สุดในการตกนรกของสัตว์เหล่านั้น อุปมาเหมือนเอาน้ำมันไปเติมเชื้อเพลิงให้ลุกโพลงขึ้นปัจจุบันในสันดานของมนุษย์เนี่ยจิตมีความทะยานอยากมีความต้องการอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนย่อมมีกิเลสถูกไหมฮะ เอาน้ำมันไปราดเพิ่มเติมให้ขึ้นเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำให้เพิ่มขึ้น ตกนรกไหม นะปารัตบุตรเราเตือนเธอแล้วเธออย่าถามเราครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองและครั้งที่สามเราจะว่าจะไม่ตอบเธอแล้ว เมื่อเราตอบเธอแล้วเธอมาร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ ปริเทวนาการ น้ำตาจะเป็นสายเลือด ถ้าปารัตบุตรถามพระพุทธเจ้าไปตอบพระเจ้าว่าข้าแด่พระบรมศาสดาหม่อมฉันตกนรกไม่เป็นไรพระเจ้าข้า แต่ที่หม่อมฉันเศร้าโศกเสียใจ มากเป็นทุกข์มากที่หม่อมฉันแค้นถามพระบรมศาสดาที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะหม่อมฉันรู้สึกว่าปู่ย่าตายายหม่อมฉัน จะต้องตกนรกไปด้วยเพราะเขาสอนหม่อมฉันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
อ๋อ
ปู่ย่าตายายตกนรกหมดเลยไม่เหลือ
ก็สืบทอดสิ
สืบทอดไงเป็นอาชีพสืบทอดกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม
อ๋อค่ะ
ตกนรกหมดเลยนี่เข้าใจยัง
อย่างเงี้ยก็นรกสืบทอดสิ
นรกสืบทอดไงเพราะ
มีนรกเป็นมรดก
ใช่ก็เพราะอวิชชาไงความไม่รู้ไงไม่ศึกษาไม่ส่องแท้ไม่ปฏิบัติ
อืม
ไม่ค้นคว้า
แต่ทำไมเขารวยอะคะอาจารย์เป็นดาราแล้วรวยนะคะ
เป็นก็เป็นอาชีพเดียวที่รวยไวและตกนรกก็ไวด้วยเช่นกัน
อืม
เป็นอาชีพที่หาเงินได้ง่ายไงจริงไหม
แต่แต่บ้านปลายดาราก็
แต่ถ้าเขาหาแล้วแล้วก็ไปสร้างกุศลนะคะ
ถ้าไปสร้างกุศล
อืม
เงินที่เงินจากการทำบาปมาสร้างกุศลได้แค่เฟื่องเดียว
อ๋อ
ได้
อ๋อ
เหมือนโสเภณีอืม
แค่เฟืองเดียว
อ๋อ
ให้บุญใหม่เดียว
ไม่บุญอย่างเดียวเหมือน โสเภณีวัดโสเภณีอ่ะ
วัดคณิกาผลนะ
บุญ
เป็นนิดเดียว
ได้บุญได้ได้แค่ครึ่งเดียวเพราะตอนนั้นถวายพระพุทธเจ้าไง
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนเงินค้ายาเสพติดก็ไปทำบุญ
ก็ได้แค่เฟื่องหนึ่งนิดเดียว
อ๋อ
ขนกันเป็นสิบล้านร้อยล้านไปทำบุญขนไปถม ก็ได้แค่เฟื่องเดียว
ใช้จิตบอกทรัพย์นี้ได้มาด้วยความอันบริสุทธิ์
ไม่มีไม่มีเขารู้ สวรรค์รู้ธรรมะรู้
อืม
เธอจะมาฉลาดยังไง
แล้วเอาตังค์ไปซื้อหวยแล้วถูกหวยแล้วไปทำบุญเหรอคะ
ก็ได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งเหรอฮะ
ได้ประมาณสี่สิบ เล่นหวยก็เล่นการพนันปะล่ะ
อืม
ถูกต้องทางโลก
การพนันเหรอ
ถูกต้องทางโลกการพนันไหมรัฐบาลมอมเมาให้คนเล่นไหม
อืม
บาปทั้งนั้น
สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
เป็นการพนันอย่างหนึ่ง บาปนะ
ไม่ใช่หวยใต้ดินนะ
อ๋อเขาบอกว่าสลากกินแบ่งแบบก็ถูก
แค่แบ่งไง
เออ
ก็แบ่งไงแบ่งประชาชนด้วยกันแบ่งกูด้วยกันแบ่งรัฐบาลด้วยแบ่งคนนู้นด้วยแบ่งกันไปแบ่งเจ้าหน้าที่แบ่งกันไป
อืม
บาป
บาปทั้งนั้น
อ๋อ
เด็ก
ดูมวยยังบาปเลยตกนรกหมดเลย
โอ้ค่ะดูมวยก็ตกนรก
ดูมวยยังตกนรกโมทนาบาป
เชียร์กัน
ยินยินดียินดีในความเจ็บของยินดีในความเจ็บปวดคนอื่น
กลัวมาก หนูกลัวมวย
อืม
ต่อไปเขาต่อยโคมเปรี้ยงไปทีโอ้เฮ้ชอบใจเขาเจ็บปวด
มาก
อ๋อ
ก็เรียกโมทนาบาปตกนรกทั้งนั้นเลยก็มีขุมนี้อีก
กลัวมากเลย
โอ้ยตายจริง
อ๋อค่ะอ่ะฟุตบอลนะคะอาจารย์ฟุตบอลไม่เป็นไรเนาะ
นี่เรื่องจริงทั้งนั้น อะไรนะ
ฟุตบอล เตะกันไปฟุตบอล
เออก็เล่นกันไปแต่อย่าเล่นการพนัน
กลมอ๋อ
มาเป็นเกมเหมือนกันตีไก่
ตีไก่ค่ะ
บาปทั้งนั้น
อ๋อ
ยินดีในความเจ็บปวดของไก่เขาโดนจิกตุ๊กตาบอด
อืม
เป็นไงไก่แพ้ลงหม้อซะ
ค่ะ
บาปไหม
อืม
ตีกันเลือด
อะไรอะไรก็บาปไปหมดนะคะอาจารย์อย่างนี้เนี่ยนะมันก็ไม่เหลืออะไรที่ให้มนุษย์ที่เขาลื่นลมเลยสิคะ
ใช่ สิ่งที่
ไอ้นี่ก็ยาไอ้นั่นก็ยา
เออ อาจารย์ถ้าอย่างนั้นบนสวรรค์ก็ยังมีอะไรอ่ะเขาเรียกนางฟ้าดีดพิณอ่ะดนตรีตึ้ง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 
ไอ้นั่นก็ยาเนี่ย เออนั่นนั่นนั่นน่ะ
อันนั้นเขาสวยบุญแล้วนั่นที่เรียกว่าคนทันเป็นตำแหน่งหนึ่ง ที่ดีดพิณเล่นดนตรีให้กับพวกเทพชั้นสูงฟัง
แล้วเขาไม่บาปเหรอคะอาจารย์
อันนี้เอาไม่มีไม่มีสิ่งที่บาปแล้วความเป็นทิพย์แล้วนั่นอยู่ความเป็นเทวดาเขาสวยบุญแล้ว
เออ
อ๋อเป็นทริปไม่บาป
เออเขาอยู่
อ๋อกลุ่มนี้เขาเรียกคนทันเหรอ
คนทานคนทาน
อ๋อที่เราทำบุญให้คนทันอะไร
คนทานทั้งนั้นนะพวกที่เป็นคนทานส่วนใหญ่ก็ว่าตายลงไปเป็นคนทานก็พวกที่เป็น มรรคทายก
บางคนบอกว่าอดีตชาติเขาอยู่เคยอยู่บนสวรรค์แล้วเขาเป็นคนเล่นดิดสีตีเป่าเขาเกิดมาใหม่เขาก็ต้อง
อืม
อาจจะเป็นคนก็ได้อาจจะตกนรกก็ได้แล้วแต่แล้วแต่บุญเขาเพราะเราไม่รู้ว่า บุญนี่เป็นเรื่องอจินไตยที่พระเจ้าบอกพูดยาก เรื่องที่พระเจ้าไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้เรื่องกรรม เรื่องบุญที่เขาทำไว้ไม่สามารถตถาคตเราตถาคตไม่สามารถไปยุ่งได้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแม้แต่ปัญญาปัญญาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเราตถาคตไม่สามารถไปยุ่งได้
ค่ะ
ปัญญาอยากได้ต้องปฏิบัติเอา
ค่ะ
ปัญญากับ
บางคนมาถามตถาคตว่าจุดเริ่มต้นจักรวาลมาจากไหนจุดสิ้นสุดของจักรวาลมาจากไหนตถาคตก็ไม่สามารถตอบได้ เขาจะรู้ได้ก็แจ่มแจ้งก็เรื่องการปฏิบัติของเขาเองเขาจะรู้ความเป็นความไป ความเป็นไปมาของจักรวาลเองด้วยการพิสูจน์ จากการปฏิบัติเท่านั้น
แต่วันนั้นอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดคนที่ เอาความสามารถในการไปชวนคนอื่นมาชักจูงทำบุญ เขามีสิทธิ์เป็นรัฐมนตรีได้เลยนะคะอาจารย์นี่คือบารมี
อ๋อ
นั่นไม่ได้คือมีสิทธิ์ไปได้นั่นคือหาเสียง
ชวนคนมาทำบุญเนี่ยนะ
ชวนคนทำบุญ
ให้คนทำบุญมีสิทธิ์ได้ แต่
ได้บารมี
ได้บารมีได้บุญกุศลจริงแต่เขาจะหวังถึงตำแหน่งรัฐมนตรีนั่นก็เป็นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องของเขา แต่อันนี้เขารู้สึกใช้ในทางที่ถูกแล้วเขาใช้ในทางที่ถูกได้บุญได้ไม่พอเขาได้สองอย่าง บุญก็ได้บุญก็ได้ชักจูงในการทำบุญก็ได้บุญกุศลก็ได้เนาะสองในทางโลกเขาอาจจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรทางการเมืองอะไรก็เรื่องของเขา
ยังไงคะ
อืมอย่าโกง
ก็ไม่เป็นไรไง แต่บาปกรรมบาปกรรมเกิดจากอะไรเกิดจากการโกง
อ๋อ มีคนไป
ค่ะ
อ่
เงิน
ส่วนใหญ่รัฐ
า
แผ่นดิน
มนตรีเกิดจากการชวนคนทำบุญก่อน
คนที่ได้เป็นรัฐมนตรีในปัจจุบันเกิดจากไปชักชวนผู้คนทำบุญในอดีตเหรอคะ
ใช่
อดีตชาติ
ใช่เขาเคยชักชวนคนทำบุญมาก่อนเราอย่ามองภาพปัจจุบัน
โอ้โห อย่างนี้เนี่ยเราจะเอาสักกี่ตำแหน่งดี
เราอย่าไปมองภาพปัจจุบันไม่ได้พระเจ้าบอกให้คือ
ไม่อยากได้ค่ะไม่อยากได้
พระพุทธเจ้าถามว่าให้เขาหัดหันกลับไปถามดูว่าอดีตเขาเคยสร้างบุญอะไรไว้บ้าง คนเราไม่ได้วัดที่ปัจจุบันอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
อดีตอดีตเก่าๆเป็นส่วน ประกอบด้วยเขาเคยสร้างบุญสุนทรธรรมเอาไว้มากมาย
อ๋อ
งานเมื่อวาน
เอ ในอดีตชักชวนผู้คนสร้างบุญไว้แต่พอมาปัจจุบันชาติได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรีทำไมถึงลืมของเก่าไปหมดนะไม่ทำดี
ธรรมชาติ
เออมันเกิดอะไรขึ้นของเก่ามันไปไหนอะฮะ
ภพชาติมันมันมัน คุณบ้านต้องเข้าใจว่าคนเราไม่ได้ระลึกชาติได้ทุกคน
ใช่
นายก
มันไม่มีมันไม่มีรากของมันมาเลยเหรอคะ
เป็นเพราะ
มันมีรากก็คือสัญญาสัญญารู้หมายจำ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะระลึกชาติได้ก็เขาจะระลึกชาติได้ก็ต้องเขาปฏิบัติเขาถึงจะรู้ว่าเคยทำบุญกุศลอะไรบางคนเราต้องมีบุญเก่าถ้าไม่มีบุญเก่าคงไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรอกยากเพราะฉะนั้นที่อาจารย์ยกเนี่ยในพระไตรปิฎกเรื่องใน ตารัตบุตรเนี่ยที่ทำให้มนุษย์ตกนรกในพวกเทวดา กลับมาเป็นคนทันหรือมนุษย์ตอนมีชีวิตเนี่ยต้องตกนรกทั้งเป็นเพราะความที่เขา เข้าใจผิด นายตาลบุตรตกนรกทั้งโคตรเง่าเหล่ากอเนี่ยหม่อมฉันเศร้าโศกเสียใจพระเจ้าข้ากราบทูลคุกเข่ากราบพระพุทธเจ้าก็ร้องไห้จะเป็นสายเลือดหม่อมฉันเศร้าโศกเสียใจที่หม่อมฉันเข้าใจผิดมาตั้งแต่เด็กๆที่ที่เจ็บใจยิ่งกว่านั้นหม่อมฉันเศร้าโศกมากที่ปู่ย่าตายายเข้าใจผิดมาตลอดแล้วเอาคำสอนผิดๆนั้นมาสอนลูกๆหลานๆ
สืบทอดกันมา
ทำให้หม่อมฉันและตระกูลโคตรเง่าหม่อมฉันตกนรกกันหมดเลย
แล้วแก้ไขยังไงได้ล่ะ
แก้ไขยังไงแก้ไขไม่ได้แล้ว มันเป็นกรรม
ปรัตบุตรคิดแก้ไขไหมคะ
มี ไม่แก้แก้ยังไงก็ไม่ได้ถามพระพุทธเจ้าด้วยหม่อมฉัน
ต้องแก้จากตัวเองว่าตัวเองต้องหยุด
ขนาดเจอพระพุทธเจ้ายังไม่
วิปัสสนา
หม่อมฉันจะทำยังไงพระเจ้าค่ะ
ตัวเอง แล้วก็ไม่สืบทอดตรงนี้ไปเลย
หม่อมฉันจะทำยังไงแก้ไขได้ไงพระเจ้าค่ะพระเจ้าตรัสเดียวว่าหยุด
อืม
ไม่ทำต่อ
ค่ะหยุดไม่ทำต่อเพราะพอหยุดแล้วมันก็คือ
อ๋อ
หยุดทุกอย่างแล้วไม่ทำต่อ
ต้องหยุดค่ะ
อืมใช่ไหมดูเนี่ย
ใครทำอะไรมาก็ช่างแต่
ตอนนี้เข้าใจยังว่าทำไมอาชีพทำไมอาชีพนักร้องนักแสดงตกนรกเข้าใจยัง
อาจารย์แล้ว
เอาแล้วอย่างที่ไม่ใช่อาชีพแต่เราร้องเพลงของเราเองอารมณ์ดีเราร้องเพลงของเราเองอย่างนี้ล่ะ
ก็สะสม
เราไม่เป็นไรอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้ไม่ตกนรกนะ
เรา
เบียดเบียนใคร
เราไม่ได้เบียดเบียนใครเนี่ยก็เบียดเบียนตัวเองไปสิ
อาจารย์แล้ว เมื่อวานก็คืออาจารย์ถวายพระพุทธรูปทองคำสามสิบกิโลอะค่ะหลายคนที่เคยดู YouTube อาจารย์ค่ะเข้าใจว่าอาจารย์เป็นมายากลอะ เสกพระธาตุจนเห็นว่าอุ๊ยอาจารย์ถวายทองคำทั้งสามสิบกิโลได้
คือในสิ่งเหล่านี้อาจารย์ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะร่ำรวยหรืออะไรหรอกสิ่งที่อาจารย์ เก็บหอมรอมริบมาเนี่ยทรัพย์สมบัติที่อาจารย์เก็บหอมรอมริบคนอื่นมาบริจาคมาช่วยวันนี้เราก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เอามา มาซื้อก้อนทองคำ พอรู้เราทองคำเล็กๆน้อยๆมาร่วมกันเหมือนพระป่าเอามาร่วมกัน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 พอได้จำนวนหนึ่ง แล้วก็เอา ทองคำพวกนี้ ไปจ้างโรงหล่อ ปัจจัยที่คนมาร่วมทำบุญก็เอาปัจจัยมาเอาเงินนี้ไปจ้างโรงหล่อพระ
ค่ะ
อ่าร่างโลพระ หรือซื้อทองมาร่วมถวายเนี่ยเอามา มาถวายแล้วส่วนส่วนหนึ่งที่เราเอาบริจาคส่วนตัวด้วย รวมกันไปสร้างพระหล่อ
สาธุ
เมื่อสร้างพระหล่อมา ก็มาถวาย แต่ด้วยความที่เรายังมีความกตัญญูระลึกถึงคนที่ ยังไม่มีโอกาสได้ทำบุญกับเรา
ค่ะ
เราถึงเปิดประกาศออกไปว่าให้ทุกคนที่มีทรัพย์ บอกตลอดนะทำบุญอย่าเบียดเบียนตัวเรายึดคำสอนพุทธเจ้าเป็นหลัก
ค่ะ
ทำน้อยมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากทำหนึ่งก็ได้ร้อยทำน้อยก็ได้มาก ค่อยๆทำไป
สาธุ
ให้ไปให้บริจาคเงินมาสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยหรือพันหรือห้าร้อยใครมีกำลังศรัทธาก็บริจาครวบรวมกันมาแล้วก็เงินนี้ไปสร้างพระหล่อพระจ้างลงหล่อไปจ่ายค่าลงหล่อ
ค่ะ ค่ะ
เอาทองคำที่เราเก็บไว้เนี่ยมาสร้างพระมาก็มาถวายให้ทุกคนมาร่วมทำบุญอุมาเหมือนพาทุกคนมาร่วมบุญกัน
ค่ะ
ก็เป็นการเป็นพระป่าอย่างหนึ่ง แล้วมันมีความสุขขนาดไหนได้ทองตั้งสามสิบกิโล คนที่มาเกาะกระแสอาจารย์ดังนักมายากลอะไรเนี่ยถ้าอยากอาจารย์จะพูดเลยว่าถ้าอยากจะเลียนแบบอาจารย์แต่อาจารย์ไม่คือ อาจารย์เข้าใจว่าท่านเป็นนักมายากล เป็นอาชีพของท่าน แต่ท่านรู้ไหมว่าอาชีพของท่านเนี่ยตกนรก
อืม
ถ้าตกนรกอะไรคือท่านหลอกลวงคน แม้จะเป็นอาชีพที่สุจริต ตกนรกท่านหลอกลวงคนหลอกลวงคนให้ คล้อยตามชื่นชมยินดีปรีดาเหมือนในพระไตรปิฎกที่พระเจ้าตรัสในตาตาปารัตบุตร หลอกเขาให้มียินดีปรีดาทั้งที่ท่าน
ให้เขาหลงเชื่อ
ให้หลงเชื่อในสิ่งที่
ขาดสติ
ขาดสติให้หลงเชื่อในสิ่งที่ไม่มีจริง
หลอกลวงส่วนหนึ่งเขาเสกปากกาเสกยางลบได้เขาทำอะไรคือโผล่ได้แต่เขากลับมาเหมือนกับเอาพระพุทธพระพุทธพระธาตุมาล้อเลียน
ใช่
บาปเด้งสองป่ะคะ
เด้งห้าสิบเท่าในเมืองนรกได้ห้าร้อยเท่า
อืม
สิ่งที่ท่านบาปตรงไหนรู้ไหมหนึ่งท่านหลอกลวงผิดศีลข้อโกหกไหม
ค่ะ
สองท่านเอาภาพมาเล่นล้อเลียนเอาภาพเอารูปหลวงปู่ทวดเอาพระหลวงปู่ทวดมาล้อเลียนมาทำโน่นหลอกเรื่องสิ่งเหล่านี้สมควรแล้วไหมที่ท่านจะเอามาเล่น
อืม อืม
ท่านสมควรพระพุทธรูปเนี่ยพระ
ก็เป็นการปรามาสไปแล้ว
เป็นการปรามาสท่านท่านแสดงว่าจิตใจท่านไม่ได้มีมีพระพุทธศาสนาอยู่ในหัวเลยท่านมุ่งตรงที่จะค้าขาย
อืม
ท่านต้องต้องมุ่งตรงเพื่อจะหลอกลวงต้องต้องมุ่งตรงที่จะแสดงคลิปความสามารถของท่านจริงอยู่ท่านเก่งอาจารย์ยอมรับ แต่ที่อาจารย์ทำอย่างนี้อาจารย์ทำที่อาจารย์ไม่กลัวตกนรกเพราะอาจารย์ทำของจริง แม้เชิญพระธาตุอย่างเงี้ยแล้วอาจารย์ทำจริงเอาทำอะไรเรียกคนมาทำบุญถวายพระถ้าท่านอยากจะหล่อหล่อล้อเลียนอาจารย์ก่อกระแสดังเนี่ย ท่านมาถวายพระทองคำแบบอาจารย์เถอะสามสิบกิโลเอง ท่านมาล้อเลียนอาจารย์ได้เออท่านล้อเลียนอย่างเงี้ยดีกว่า ท่านจะได้บุญด้วยใช่
ล้อเลียนทำดีล้อเลียนทำดี
อ่าล้อเลียนในการทำความดีไง
อ๋อ
อย่างนี้ท่านคิดว่าจะตกนรกไหม
อืม
ท่านผู้ชมที่รับชมรายการธรรมะสัญจรกับอาจารย์ก็ลองพิจารณาถ้าเป็นผู้มีปัญญาอยู่แล้ว ท่านใคร่ครวญพิจารณา ตามหลักนี้อาจารย์ยกตัวอย่างที่ที่อาจารย์พูดอาจารย์ไม่ได้มีความที่จะ โกรธเคืองท่านเลยนะแต่อาจารย์ อาจารย์กลัวอะไรกลัวท่านจะไปขุมที่ลึกกว่านี้ เข้าใจไหม
แล้วพาคนอื่นไปด้วยอะค่ะ
พา ท่านให้คนอื่นยินดีปรีดาเพื่อเคิมไปกับท่านเนี่ยพาคนอื่นเขาตกนรกไปด้วย
พาคนดู
ทั้งที่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็รู้อยู่แล้วคำว่ามายากลเนี่ย เป็นอาชีพของท่านท่านหาเงินหาทรัพย์เพื่อเลี้ยงตัวเองนะ แต่อาจารย์ทำอย่างเงี้ยอาจารย์ชักชวน เป่าประกาศบอกต่อบอกสอนแล้วว่าทำความสอนมาสอนเนี่ยชักชวนให้เขามาทำบุญเนี่ยเพื่ออะไรทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเอาไปเผยแผ่ เอาเงินของเขาทุกบาททุกตังค์เนี่ยอะไรมาทำหล่อพระสร้างพระเนี่ยถ้าท่านล้อเลียน ท่านอยากจะล้อเลียนอาจารย์จริงๆเนี่ย นิมนต์ท่านเลียนแบบอาจารย์ดีกว่า ถวายพระสามสิบกิโลแบบอาจารย์เนี่ยถวายถวายมากกว่าอาจารย์เลยก็ได้ ห้าสิบกิโลหกสิบกิโลร้อยโลก็ได้ อาจารย์ไม่เคยโกรธท่านนะ แต่ท่านอาจารย์เป็นห่วงท่านกลัวท่านจะไปนรกขุมที่ลึกกว่านี้แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมใช้ปัญญาพิจารณาเอา นะครับ
ก็ถ้าอยากเป็นมายากลก็ไปเสกปากกาผ้าเช็ดหน้ายางลบ เสกนกพิราบอะไร
ของอย่างอื่นเนี่ย
ก็ลงนรกอยู่ดี
ของอย่างอื่นมีให้ท่านแสดงทั่วๆไป
อืม
แต่อาจารย์เข้าใจว่าท่านไม่มีจุดขายเข้าใจไหมว่าท่านแสดงมาหมดแล้ว มันกลายเป็นเรื่องธรรมดาของคนในยุคนี้แต่ท่านเอาสิ่งแปลกๆอย่างเงี้ยมาเป็นจุดขายอาจารย์เข้าใจแต่สิ่งเหล่านี้ที่ท่านเอามาทำเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมาล้อเลียนได้มันไม่ควรไม่บังควรจริงไหมท่านผู้ชมทางบ้านที่รับชม YouTube อาจารย์อยู่ก็ลองพิจารณาดูใคร่ครวญดู ที่มาพูดอย่างนี้เพราะว่ามีคนมาถาม อาจารย์ก็นานาพูดอยู่แต่ที่พูดเนี่ยไม่ต้องการให้ท่านมีข้อเปรียบเทียบระหว่างอาจารย์ที่อาจารย์ทำทุกหลายทั้งปวงเนี่ยคืออาจารย์ทำเพื่อพระพุทธศาสนาส่วนรวม ส่วนรวม อาจารย์ไม่จำเป็นต้องมาบอกบุญคน <laughs> ไม่ต้องมามาชักชวนคนปากเปียกปากแฉะบอกบุญให้คนนู้นมาช่วยบริจาคนี่อาจารย์อยู่คนเดียวก็มีความสุขแล้วมีกินมีใช้ตามอัตภาพแค่นี้ก็พอใจแล้วแค่นั้นนะฮะ ที่มีอยู่ก็พอแล้วแค่นั้นตามอัตภาพแค่นั้นก็ไม่มีอะไรแค่นั้น
สาธุอนุโมทามิ
แค่นั้นเองนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับทุกบาททุกสตางค์ได้มาสร้างพระด้วยกันนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะ
นะเนี่ยมันเราไม่จำเป็นเลย <laughs> เราไม่ได้พูดว่าเขาเลยเปรียบเทียบยกเหตุผลเล็กๆน้อยๆนะไม่เคยใช้คำนี้มา
ของแท้ไงถึงบอกว่าเพชรก็คือเพชรวันยังค่ำทองก็คือทอง
เออ เอออย่างไงก็มันนี่ไม่เคยมาเลยกลัวเขาจะไปลึกกว่านี้กลัวเขาจะนี่ไงยกแค่ยกมาไต บางบทมายกให้ดูเนี่ยไตปารัตบุตรเนี่ยตกนรกเพราะอะไรเนี่ยต้องส่งเสียใจเจ็บใจตัวเองเนี่ยร้องน้ำตาจะเป็นสายเลือดเนี่ย ตีอกชกตัวเศร้าโศกปริเทวนาการหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ช่วยได้อย่างเดียวคือหยุด
อาจารย์ศึกษาธรรมเหล่านี้นานไหมคะ
อาชีพนี้ เลิก ธรรมะเนี่ยในตู้เนี่ยพระไตรปิฎกอาจารย์จำได้ทุกเล่มนะ
อ่า
ทุกวรรคทุกหน้าทุกบรรทัด
โอ้โหเก่งจริงๆ
จำได้เองไม่ได้อ่านแค่แต่มือแตะไปในเล่มก็จำได้หมดละ
โอ้
มันเป็นบุญเก่า
สาธุสาธุอนุโมทาม
นี่
ิ
ขอให้หนูได้เป็นอย่างนั้นมั่งนะคะ
อาจารย์วันแรกอาจารย์
ตามมาสอนเล
แม่
อาจารย์ทำบุญ
ย
ขี้ลืมจำอะไรไม่ค่อยได้เลย
อะไร อาจารย์อาจารย์แบ่งให้ลูกศิษย์รุ่นแรกหมด
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน
เห็นไหม ดอกบัวตูมๆเห็นไหม ใช่ไหม
เห็นไหม
เหตุใดอาจารย์โต้งจึงไม่โชว์
นี่นี่นี่ดอกบัวเล็กๆนี่นี่
การอัญเชิญพระธาตุต่อหน้าพระอาจารย์โสพล
อ่าดอกบัวเล็กเห็นไหม
เพราะเนื่องด้วย
เห็นแล้วใช่ไหมถ้าเห็นจะบอกด้วย
ได้เคยแสดงการอัญเชิญพระธาตุต่อหน้าพระอาจารย์โสพลเรียบร้อยแล้ว
อ่าดอกบัวเล็ก
เพราะฉะนั้นในงาน
อ๋อไอ
ๆอ่
พิธี
ไอตัว
า
จึงไม่มีเหตุจำเป็นไม่งั้นจะกลายเป็นการ
เส้นตรงนั้นนะ
เป็นดอกบัวตูมเขาเรียก
โชว์
เส้นดอกบัว
ดอก
พ่อ
ตูมยัง
อ่
แม่ครูบาอาจา
ไม่บาน
ายัง
รย์นะคะ
เห็นไหม
ไม่บานยังไม่บานเรียกดอกโกวุฒ
พระอาจารย์โสพลแค่อาจารย์โต้งสตาร์ทรถออกจากบ้าน
มีไหมมีไหม
มันไม่ได้มีทุก
โดยที่ยังไม่ได้โทรติดต่อทางวัดนะคะ
ไม่มีทุกคนหรอกครับเนี่ยถ้า
อ๋อไม่ใช่กากบาท
พระอาจารย์โสพลก็โทรมาว่า
ถ้าปรารถนาดูนะ
อ่า
อยากได้พระธาตุดูนะฮะ
จะมากี่คนในครั้งที่หนึ่งเป็นต้นนะคะเพื่อมานัด
เดี๋ยวเชิญพระธาตุนะหลวงปู่มั่นเนาะ ดูนะฮะด้วยมือเปล่า
คุยกันในวันงานพิธี เพื่อเตรียมความพร้อม
หมดจิตนี่นะเนาะ
ครั้งที่สองที่เดินทางไปใน
ด้วยบรรยากาศ จงสมาธิให้ได้
วันงานพิธี
เดี๋ยวสิ่งนี้ก็ปรากฏปั๊บน้อมจิตภาวนาได้น้อมจิตภาวนา
อาจารย์โต้งตัดสินใจว่าอยากจะไปทานอาหารเช้าระหว่างทางก่อนถึงวัด
ได้ดู น้อมจิตภาวนา
พระอาจารย์โสพลโทรมา ทันทีว่าที่วัดมีโรงทาน
นี่มือเปล่าใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นระดับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาจารย์โต้งจึงไม่ประสงค์จะแสดงถึงความกลายเป็นการโชว์
น้อมนิดเดียว
เพราะว่าเคยได้แสดงการอัญเชิญพระธาตุต่อหน้าท่านแล้ว ขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวาอนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน